แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเฝ้าดูสถานการณ์ของอันเดร ลูนินนายด่านมือสองของเรอัล มาดริดอย่างใกล้ชิด หากราชันชุดขาวยินดีปล่อยตัวก็พร้อมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อดึงมาแทนที่อ็องเดร โอนาน่า ทีมทอล์กรายงานว่ายูไนเต็ดมีแผนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งในฤดูกาล 2025-2026 เนื่องจากไม่มั่นใจในฟอร์มของโอนาน่าอีกต่อไปและกำลังพิจารณาลูนินเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก ลูนินวัย 25 ปีมีบทบาทสำคัญในฤดูกาล 2024-2025 หลังจากช่วยพามาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาและแชมเปี้ยนลีกระหว่างที่ติโบกุกตัวบาดเจ็บยาว ก่อนที่นายด่านเบลเยียมจะกลับมาเฝ้าเสาในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพาทีมชนะบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-0 แต่พอซีซั่นนี้กุ๊กตัวกลับมายึดตำแหน่งมือหนึ่งลูนินเลยได้ลงสนามแค่ 9 นัดในทุกรายการเก็บได้ 4 คลีนชีตและเสีย 12 ประตูแม้ว่าเพิ่งต่อสัญญากับมาดริดยาวถึงปี 2029-2030 แต่เขายังลังเลเกี่ยวกับอนาคตและมีค่าตัวประเมินไม่ต่ำกว่า 25 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ายูไนเต็ดกำลังมองหาทางปล่อยโอนาน่าออกจากทีม หลังจากผลงานขึ้นขึ้นลงลงตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 43.8 ล้านปอนด์บวกโบนัส 3.4 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 อย่างไรก็ตามโอนาน่ายังไม่คิดย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะยังมีสัญญายาวไปจนถึงปี 2028 แฟนผีว่าไง คิดว่าลูนินเหมาะมาเป็นมือหนึ่งแทนโอนาน่าหรือไม่ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ